เพราะอะไรแหม่มถึงมาเทรดจริงจังนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เคยเล่าเอาไว้ว่า ตอนนั้นที่เราลงทุนไปจากความไม่รู้ แล้วเราก็เริ่มไปศึกษาข้อมูลมานิดๆหน่อยๆอะค่ะว่าสิ่งที่เราลงทุนไปเนี้ยมันเรียกว่าอะไร สิ่งที่เราเจออะคือมันจะมีลักษณะของกราฟขึ้นและลง เราก็เลยว่าเฮ้ยนั้นแค่เรากดเราก็รอใช่ไหมรอให้กราฟมันมาในราคาที่เราเข้า ถ้ากำไรเดี๋ยวเราค่อยปิด ถ้าไม่กำไรเดี๋ยวเราค่อยถือทนใช่ไหมคะ แล้วช่วงของเดือนแรกอะค่ะที่เข้าเทรดอะมันเป็นช่วงของมีข่าวที่เขาเรียกว่าข่าว non-farm ก็ได้มีการศึกษาว่าเอ้ยเราควรจะเทรดคู่ไหนเป็นหลัก ก็ได้ไปเจอตัวหนึ่งเขาเรียกว่า USD JPY จังหวะที่เรากดอะค่ะ กราฟอะมันเกิดการทุบลงมาอย่างรุนแรง มันบวกประมาณ 3-4 พันเหรียญ บวกเยอะมากเลยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกเหมือนได้รับน้ำอะค่ะ เรารอดแล้วนะคุยกับแฟนว่าเนี่ยกลับมาแล้วนะชีวิตเราที่แบบมันกำลังแบบหดหู่ตอนนั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นอะเราก็ปิดออเดอร์ใช่ไหมคะ แต่เราไม่ถอนออกมา เราปล่อยให้เงินนะคะมันเลี้ยงพอร์ตอยู่ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเรามีเงินเยอะเราก็ต้องกดเยอะ